สวัสดีค่ะ ตาสิตากุมลสิงห์นะคะ ผู้ก่อตั้งบริษัท Easy Shipping ค่ะ ความเป็นมาของบริษัท Easy Shipping ถ้าถามแบบนี้ตาขอย้อนไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วก่อนเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อ สิบ ปีที่แล้วค่ะ ตาเริ่มต้นด้วยการเป็นแม่ค้าขายส่งที่ประตูน้ำค่ะ จนอยากที่จะบินจีน แต่ในยุค สิบ ปีที่แล้วอ่ะมันยังไม่เคยมีใครบินจีนในยุคนั้นนะคะ ข้อมูลข่าวสารอะไรก็ยังไม่มีก็ลองผิดลองถูกจากประสบการณ์ตัวเองค่ะ ผิดพลาดหลายครั้งเหมือนกันค่ะ จนประสบความสำเร็จได้จุดหนึ่ง เพื่อนๆในประตูน้ำด้วยกันก็เข้ามาถามตาว่า เอ้ย การบินจีนมันยากไหม จะต้องทำอะไรยังไงบ้าง พูดจีนก็ไม่เป็น ตาก็ให้คำแนะนำเท่าที่ตาจะให้คำแนะนำได้ แล้วก็ลองให้เพื่อนบินเอง สุดท้ายแล้วเพื่อนก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม เหมือนตอนเราคุยกัน เราคุยกันที่ไทยอะค่ะ พอเขาไปที่เมืองจีนก็เกิดปัญหาขึ้น ทีนี้ตาก็เลยคิดว่าอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะทำบริษัทขึ้นมาละกัน เพื่อดูแลลูกค้าแบบครบวงจรเลย ตั้งแต่การจองตั๋วเครื่องบิน การจองที่พัก มีล่ามบริการ มีการดีลกับโรงงานที่ตัดเย็บโดยเฉพาะ ทีนี้ตาได้เริ่มทำเริ่มต้นเลยอะค่ะ ตาใช้ชื่อบริษัทว่า เอส เค Cargo ก็ดำเนินกิจการเป็นมาด้วยดีตลอดค่ะ เริ่มจากเพื่อนๆกลุ่มเล็กๆ จนขยายใหญ่ขึ้น เพิ่งจะเกิดวิกฤตเมื่อตอนโควิดล่าสุดเนี่ยแหละค่ะ ทำให้ลูกค้าของตาไม่สามารถบินไปจีนได้ เราก็เลยต้องการคิดจะช่วยลูกค้าแก้ปัญหา โดยการที่ดีลกับโรงงานจีนนะคะ เพื่อให้เขาส่งสินค้าตัวอย่างมาที่เมืองไทย โปรเจกต์เนี้ยก็เลยเกิด Easy Shipping ขึ้นมาค่ะ ทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องง่าย โดยที่ลูกค้าไม่ต้องจัดการเอง มีบริการแบบครบวงจรเลยค่ะ วิสัยทัศน์ของบริษัทเหรอคะ ตามชื่อเลยค่ะ Easy Shipping ขนส่งจากจีนทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องง่ายค่ะ